สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูนภาพรเชื้อสิงห์เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล2/3นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้เรามาออกกำลังกายกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกับคุณครูเลยค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนแต่ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
ค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆออกกำลังกายไปพร้อมกับคุณครูสนุกไหมคะ ถ้าสนุกและสัปดาห์หน้าคุณครูจะมีมาฝากอีกนะคะ เราก็จะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูนภาพรจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย ฝนจ๋ามาจากไหน ข้อที่1ก็คือการเกิดฝน เด็กๆตอบคุณครูนภาพรได้ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ ตอบได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบคุณครูยังไม่ได้นะคะ ไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ฝนเกิดจากแม่น้ำห้วยหนองคลองบึงนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงลงมากระทบกับผืนผิวน้ำ น้ำเกิดความร้อนนะคะ แล้วก็กลายขึ้นไประเหยขึ้นไปเป็นไอ จับตัวกันเป็นก้อนเมฆ จากก้อนเล็กๆก็กลายเป็นก้อนใหญ่ พอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก้อนเมฆรับน้ำหนักไม่ไหวก็ตกลงมาเป็นฝนค่ะ เด็กก็ได้รู้การเกิดฝนแล้วนะคะ ข้อที่2ก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เด็กๆตอบคุณครูนภาพรได้ไหมคะว่า ในช่วงที่ฝนตกเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ มีฟ้าร้อง ใช่ไหมคะ ฟ้าผ่ากับฟ้าแลบ และอันสุดท้าย ที่เกิดขึ้นเด็กๆมองและสวยงามมากที่สุดเลยในขณะที่ฝนกำลังตกหรือฝนกำลังหยุดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอีกคะ ตอบคุณครูนภาพรได้ไหม เก่งมากเลยค่ะ ลุงกินน้ำมีกี่สีคะเด็กๆไหนใครตอบครูนภาพรได้ยกมือขึ้นหน่อยค่ะลุงกินน้ำมีทั้งหมดอยู่7สี สีที่1คือสีม่วง ครามน้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แล้วก็สีแดงนะคะมีทั้งหมดอยู่7สีนะคะเด็กๆลองไปสังเกตดูในขณะที่ฝนตกหรือฝนกำลังจะหยุดตกเด็กลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะเด็กๆจะเจอลุงกินน้ำทั้งหมดอยู่7สีนะคะค่ะสำหรับอันที่3นะคะก็คือประโยชน์และโทษของฝน ประโยชน์ของฝนเมื่อฝนตกลงมาใช่ไหมคะทำให้พื้นดินชุ่มชื่นใช่ไหมคะแล้วอันที่2ก็คือต้นไม้ก็มีการเจริญเติบโตโดยการดูดซึมซับน้ำจากใต้ดินลงไปเพื่อสร้างอาหารให้กับลำต้นของต้นไม้ อันที่3ก็คือ อะไรคะ ทำให้อะไรคะ ทำให้เรามีน้ำไว้ดื่มและไว้ใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆเองนะคะอย่างเช่นเด็กๆอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเด็กๆก็ใช้น้ำใช่ไหมคะค่ะดังนั้นน้ำก็มีประโยชน์ต่อเราและมนุษย์ทุกคนนะคะเอาไว้ดื่มสำคัญที่สุดถ้าเราไม่ดื่มน้ำเลยในแต่ละวันก็ไม่ได้นะคะค่ะเมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของฝนแล้วเด็กก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของฝนก็มีเหมือนกันนะคะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมว่า ฝนมีโทษต่อตัวเรายังไงบ้างคะรู้ไหมคะฝนเมื่อตกลงมาเยอะๆใช่ไหมคะโรคที่มากับในฤดูฝนก็คือไข้เลือดออกฝนตกลงมาเยอะๆน้ำก็ไปขังใช่ไหมคะ แล้วตัวเจ้ายุงเนี่ยก็จะบินไปไข่ไว้เยอะๆก็จะกลายเป็นตัวยุงเล็กๆออกมาเพื่อที่จะกัดเด็กๆนะคะดังนั้นเวลาเด็กๆต้องระวังตัวเองให้มากนะคะอย่าให้ยุงกัดอย่าไปที่รกๆหรืออย่าไปที่ต้นไม้หรือว่า หญ้าขึ้นรกๆนะคะจะเกิดอันตรายได้นะคะและอันที่สองก็คืออะไรคะ ไข้เลือดออกแล้วมีอะไรอีกนะ โรคฉี่หนู ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเมื่อมีเวลาน้ำขังเยอะๆหนูจะออกมาฉี่ใส่น้ำนะคะแล้วเด็กๆเกิดไปเล่นน้ำเข้ายังไม่ได้ใส่รองเท้าบูทเลยเด็กๆจะเกิดอันตรายได้เพราะเชื้อโรคจะซึมเข้าไปในร่างกายของเราได้นะคะหลังจากมีโรคฉี่หนูแล้วใช่ไหมคะแล้วอันที่สามก็คือเด็กๆคะช่วงฤดูฝนนี้สัตว์ที่อันตรายมากที่สุดในช่วงนี้ก็จะเป็นงู ตะขาบนะคะ เด็กๆระวังด้วยนะคะ เพราะว่างูนี้จะชอบมาแอบหนีน้ำมาอยู่ตรงที่รกๆ เด็กๆเวลาเดินไปอย่าไปตรงที่มันรกนะคะหญ้าขึ้นรกๆเด็กๆไม่ต้องเข้าไปนะคะ ตะขาบก็จะมาลอยตามน้ำมาก็มีนะคะ อาจจะกัดเราได้นะคะ ข้อที่ 4 เด็กๆรู้ไหมคะว่าโทษมีอีกไหมคะ มีนะคะ โทษข้อที่ 4 ก็คือฝนตกลงมาเยอะๆทำให้น้ำท่วมท่วมบ้านเรือน ทุ่งนา ข้าวต่างๆทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ และยังไม่พอ เราขับรถไปถนนก็ลื่นใช่ไหมคะ เกิดอันตรายได้ ดังนั้นคุณครูฝากด้วยนะคะ ในช่วงฤดูฝนเด็กๆควรรู้จักระมัดระวังนะคะ อย่าเข้าไปใกล้ อย่าไปเล่นน้ำฝนนะคะ จะทำให้เกิดอันตรายและก็เป็นไข้หวัดได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนภาพรก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนเข้ามาเรียนกับคุณครูนภาพรไม่ทัน ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย